ค่ะ วันนี้นะคะคอนเทนต์แบบ มีแบบกำลังคิดคอนเทนต์อยู่ว่าเอ้ยจะเอาคอนเทนต์อะไรดีนะเพราะว่ามีแต่คอนเทนต์ซ้ำๆก็เราแม่หมอก็เบื่อแล้วเนาะวันนี้เราจะมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักของคุณ วันนี้ไพ่อะนางอยากจะบอกอะไรกับความรักของคุณกับครั้งนี้นะคะโอเคค่ะหลับตาตั้งจิตอธิษฐานแล้วนึกถึงคนที่คุณอยากรู้นะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรความรักครั้งนี้ของคุณนะมาเลือกที่กองที่1 2 3จ้ะ เลือกกันได้เลยจ้ะ1 2 3ค่ะโอเคเลือกไว้ก็จำไว้นะคะว่าใครเลือกกองไหนเนาะก่อนที่เราจะไปเฉลยนะคะ สวัสดีค่ะคนไหนที่ยังไม่รู้จักแม่โอเล็กนะคะยินดีได้รู้จักทุกๆคนนะคะคนไหนที่ยังไม่เคยกดติดตามไม่เคยแชร์ไม่เคยกดหัวใจไม่เคยกดคอมเมนต์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะกดแชร์กันไปเยอะก็จะได้บุญนะจ๊ะยิ่งกดแชร์เท่าไหร่ยิ่งได้บุญนะคะทำให้คนที่เขามีปัญหานะคะได้มารับรู้ปัญหาหรือวิธีแก้ในครั้งนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจอย่าลืมนะคนไหนได้คอมเมนต์ได้กองไหนนะคะคอมเมนต์มาบอกแม่ด้วยแม่อยากรู้จริงๆนะคะแล้วส่วนคนไหนที่อยากดูเรื่องส่วนตัวกับแม่โอเล็กนะคะบอกเลยว่า99 บาท5คำถามแบบโทรคอ99 บาท5คำถามแบบโทรคอโอ้ยบอกเลยว่าถูกมากแซ่บมากปังมากได้คุยกับแม่ด้วยโอเคมาเฉลยเลยค่ะนะคะมาดูนะคะว่ากองที่1อ่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ กองที่1ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเรื่องความรักครั้งนี้ ขอ6ใบไปเลยจ้านะคะ6ใบไปเลยจ้า2 4 6จ้าโอเคไพ่อยากบอกว่าที่ผ่านมาคุณเจอความรักแบบเหนื่อยหนักมากนะคะไพ่อยากบอกว่าที่ผ่านมาคุณเจอความรักแบบเหนื่อยหนักมากแต่ไม่ต้องกลัวค่ะความรักที่คุณเหนื่อยล้าที่เหมือนลูกไก่ในกำมือของเขาจะบอกว่าเขาเริ่มกำลังจะกลับมารักคุณแล้วเขาเริ่มกำลังจะกลับมารักคุณแล้วเขาเริ่มเห็นความดีของคุณแล้วดีใจด้วยนะสำหรับกองที่1นะไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณพยายามมาตลอดสำหรับเขานะคะได้บังเกิดขึ้นแล้วนะคะเขาเริ่มมารักคุณแล้วนะมาดูกองที่2ซิไพ่อยากบอกอะไรเรื่องความรักของคุณแบบปังๆขอ6ใบเลยจ้ะนะคะโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอเคนะคะ เอาเป็นว่านะคะตอนนี้นะคะความรักของคุณนะคะกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจมากๆเลยอะไรที่คุณคิดไว้อะไรที่คุณอยากได้ความรักดีๆมันกำลังจะเข้ามาคุณใส่ใจเขาด้วยนะอย่าลืมนะจ๊ะปรับปรุงตัวด้วยที่สำคัญนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณและที่สำคัญคือคุณต้องปรับปรุงตัวด้วยนะแก้ไขปรับปรุงตัวด้วยไม่ใช่รอให้เขาปรับอย่างเดียวนะจ๊ะมากองที่3ค่ะไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณขอ6ใบค่ะ โอ้ไพ่อยากจะบอกว่าช่วงนี้ความรักคุณบอกเลยว่ามันเครียดมากเครียดตึงเครียดมากสิ่งที่คุณคิดไว้บอกเลยว่ามันจะผิดหวังความรักของคุณครั้งนี้จะผิดหวังในเร็วๆนี้นะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจ้า